ทั้งคู่เลยซีซั่น2แล้วแบบมันมีอะไรยากเพิ่มขึ้นอะไรบ้าง กับ
ที่ยากก็จะเป็น ความรักของธารและไทยครับเพราะว่า ตัวธารและไทยเนี่ยก็คือจะรักกันมาทั้งหมด7ปีแล้วเราก็จะต้องสื่อแบบถึงความสัมพันธ์ของธารและไทยออกมาให้ทุกคนดูว่า เรารักกันมา7ปีจริงๆครับมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงครับผม
เส้นความรักก็คือมันดูเหนียวแล้วก็มันดูหนาแน่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้ง7ปีแล้ว
อืม เออพี่มิวครับความผูกพัน7 ปีครั้งนี้มันยังไงบ้างคะ
คือ สิ่งที่ เราต้องการสื่อคือ
อืม
เหมือนพอเริ่มซีรีส์มาครับคือมันทำซีรีส์ไป7 ปีซึ่งพอมันเปิดมาปุ๊บว่าคนดูต้องรู้เลยว่าเราทั้งสองคนเนี่ย
อืม
รักกันมาทั้งหมด7 ปีกิจกรรมที่ทำมามีอะไรบ้างความสัมพันธ์ที่เพิ่มเข้ามามีอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วก็ความพิเศษของมันคือการที่ทั้งสองตัวละครน่ะรู้จักกันมากขึ้นทำให้มันมีหลายๆอย่างที่เข้าใจกันมากมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น character ที่ถ่ายทอดกัน อย่างที่บอกไปก็คือทานอาจจะมีความแบบอาจจะขี้โมโหมากขึ้นจากไทยหรือไทยก็อาจจะมีความเย็นลงจากทานเพิ่มเข้ามาอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูครับผม
อืม อย่างซีซั่นนี้จะมีแบบว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดความรักอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
อย่างภาค
<laughs>
อย่างเขาบอกว่าเลข7ปีก็จะเลิกกัน
ใช
เอออาถรรพ์เลขเจ็ดอย่างนี้ไง
่
ในเรื่องก็ รอติดตามครับ
โอ้ย
ก็ ก็คิดว่าจากชื่อเรื่องเนี่ยครับผมที่ Seven Years of Love เนี่ยก็มาจากเรื่องอาถรรพ์7ปีนั่นแหละ
อืม เออ เออ
ก็พี่เมย์เขาก็บอกว่าเหมือนเวลาคบกัน7ปีก็มักจะเลิกกัน
อืม
ก็อย่างตัวละครสองตัวเนี้ยพอ7ปีปุ๊บดันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมามีตัวละครที่เข้ามาใหม่ทำให้แบบความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครนี้มันสั่นคลอนลง
อืม
อย่าง
ก็ต้องรอ
อืม
ภาคแรก
ติดตาม
ชูเราคู่เราแบบเป็นที่หนึ่งแบบตอนเนี้ยแบบมีน้องๆมาเพิ่มเรากลัวไหมว่าแบบคู่กระแสคู่เราจะ drop ลงเลย
ผมก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเหมือนพอมีน้องๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นมีหลายๆคู่เนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนกับความสัมพันธ์ของ TharnType ด้วย
ใช่ครับผม
อืม ก็คือเชื่อมั่นบอกไม่ drop ลงแน่นอนสำหรับคู่จิ้นเรา
<laughs>
ดีครับ
ความจิ้นเรา
ช่วยๆกันครับผม
เออ <laughs> แอบกดดันไหมครับผมเพราะว่าคนคาดหวังเราตั้งตารอคอยมากกับซีซั่นนี้
ก็ เราจะกดเหมือนกดดันตัวเองมากกว่าแบบเวลาแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าจากซีซั่นหนึ่งกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดี
อืม อืม
เราก็จะพยายามทำซีซั่นสองออกมาให้ดีที่สุดครับผม
อืมเห็นกับ
เหมือนการพัฒนาเราต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะซีซั่นแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรยากแต่ซีซั่นนี้เห็นเราแบบต้องทำเอฟเฟกต์นานหลายชั่วโมงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับก็ เดี๋ยวกำลังจะทำครับผม
กำลังจะทำใช่ไหม
ก็อยากรู้ไหมว่าจะกี่ชั่วโมง
แต่น่าจะนานอยู่
มาถึงซีซั่นนี้เห็นพัฒนาการในตัวเองยังไงบ้างครับกับ
ครับ อืมพัฒนาการเหรอครับหมายถึงใน
ในการแสดง
อ๋อในการแสดงใช่ไหมครับพวกแบบเวลาทำความเข้าใจใน character อะไรพวกเนี้ยผมว่ารู้สึกว่า ผมสามารถทำความเข้าใจได้เร็วขึ้น
อืม
มากกว่าซีซั่นหนึ่งเพราะในซีซั่นหนึ่งด้วยความที่แบบเหมือนกับว่าที่เรายังใหม่ด้วยเราก็อาจจะต้องให้พี่ๆคอยช่วยเยอะหน่อยแต่ว่าพอมาซีซั่นเนี้ยกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องเป็นคนที่คอยช่วยน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่แทน
อืม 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 อืมพี่มิวล่ะครับผม
ก็คล้ายๆกับกราฟเหมือนกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่เรามีความชินมากขึ้นแล้วก็คุ้นเคยกับการถ่ายทำมากขึ้น
อืม อืม
มันทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยเราอ่านบทแป๊บเดียวก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยแล้วก็ใช้การบีบหน้าเซตเอาเลยว่าพี่เมย์แล้วก็พี่เก้พุ่มกับเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างต้องการ
อืม
mood and tone ประมาณไหน
อืม
แล้วก็ต้องการให้ character เป็นยังไงความสัมพันธ์ตัวละครเป็นยังไงเราก็จะไปบีบหน้าเซตให้เลยครับผม
อืม
อย่างภาคแรกเราแบบมีแบบเสนอความคิดแบบว่าต่อบทแบบเพิ่มเข้ามาเป็นมุมของตัวเองแบบภาคนี้มีไหมคะ
มีส่วนร่วมในการแบบ
ถ้าของผมส่วนใหญ่จะเป็นเวลาเข้าซีนกับเทคโนครับ
ดีไซน์ฉากไหม อืม
เพราะว่าซีนเข้ากับเทคโนส่วนใหญ่จะเป็นแบบแนว comedy comedy หน่อยก็จะมีแบบการขายไอเดียในบทเพิ่มบทอะไรอย่างเงี้ยให้พวกพี่เมย์
อืม เออ ขายความ comedy อย่างนี้เหรอเรา
ใช่ใช่ใช่กับพี่ติ๋มไมค์ครับก็ถ้าเกิดพี่เมย์กับพี่เก้เห็นดีด้วยก็จะเอาไปใส่ในซีนกัน
อ่า อืม กับขาย comedy พี่มิวขาย love scene ไหมคะ
โอ้ย love scene นี่ต้องให้พี่เมย์เลยพี่เมย์เป็นคนที่เหมือนคิด
เออ
love scene ดีมากๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็จะได้เห็น love scene ใหม่ๆจากซีซั่นนี้ด้วยส่วนเรื่อง
อ๋อ
character เนี่ยที่ช่วยขายจะเป็นแบบเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ของตัวละครที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเยอะมากๆ
อืม อืม
ทำให้เราก็ต้องมานั่งคิดว่าอะอย่างผมอะจะเข้ากับไตเติ้ลบ่อยที่เป็นน้องชายของผมก็จะต้องดูว่าทานกับไตเติ้ลเนี่ยเอ๊ะทานกับผู้กัน
อืม
จะมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างที่เข้ามาสนิทกันมากน้อยแค่ไหน
อืม
มีการแบบ touching กันยังไงบ้างอันนี้ก็แบบต้องทำการบ้านกับไตเติ้ลเหมือนกันครับ
อืม อืม กับกระแสดราม่าและเตรียมรับมือกับกระแสเปรียบเทียบยังไงบ้างคะแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้ว อืม
ผมคิดว่า
พี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อน
อืม
พี่ก่อนพี่ก่อน
อันนี้แบบ
ก็เราคิดว่าเราทำงานเต็มที่แล้วทุกครั้งทั้งสองคนนี่แหละก็ทุกครั้งที่เราเล่นอ่ะเราเต็มที่มากจริงๆทั้งตัวบททั้งร่างการแสดงก็คิดว่า
ใช่
เราเต็มที่แล้วแหละเราพร้อมจะรับเนื้อว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราตั้งใจทำแบบเต็มที่แล้วถ้าเกิดผลออกมาจะเป็นยังไงเราก็จะไม่เสียใจ ครับผม
อ่ะฝากติดตามนิดนึงค่ะช่อง31เหมือนเดิม
ครับผมก็ฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่น2เนี่ยนะครับ
อืม
ทางช่องวัน 31 แต่ว่าวันไหนเวลาไหนก็เดี๋ยวประกาศอีกทีครับ
อืม โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะครับ
กล้องนี้นะสองคนนะกราฟกราฟกราฟกล้องนี้นะ
มีใครอยากสัมภาษณ์น้องมิวต่อไหมครับผม ไปเดียว
มิวกราฟตรงนี้ด้วยจ้ากล้องนี้ด้วยนะคะ พี่มิวพี่มิวกล้องนี้หน่อยพี่กราฟพี่กราฟ
พี่เบส